ผมแนะนำเนี่ยคุณก็ต้องดูพื้นที่ก่อนครับ
อืม
ถ้าเกษตรกรถ้าต้องการจะเลี้ยงนะครับชันโรงเนี่ยคุณต้องดูพื้นที่คุณก่อนว่าเหมาะสำหรับชันโรงชนิดไหน
อืม
เข้าไปในรังใหม่นะครับหรือบ้านใหม่เนี่ยเกษตรกรก็ข้อดีก็คือเขาก็ไม่ต้องไปหาขอนไม้
อืม
แล้วก็สามารถเอารังเนี่ยครับที่ล่อเนี่ยเข้ามาใช้ได้เลย
ค่ะ อืม
นะครับ ก็ตอนนี้ที่
มีพื้นที่ไหนบ้างคะอาจารย์
ก็จะมีพื้นที่ตากใบ
ตากใบ
ก็จะเป็นพันธุ์ตัวเล็ก
ค่ะ
แล้วก็มีที่ละแงะ
ค่ะ
ปีนั้นเขาได้ ได้ตังค์จากการได้ ตังค์เนี่ยจากการเก็บน้ำผึ้งเนี่ยอยู่ประมาณ160,000นะครับ
เก็บน้ำผึ้งขาย อืม
160,000 บาทพอปี 64โอ้โหขยับไป
ค่ะ
670,000ฮะ
โอ้โหกระโดดเลย
กระโดดเลย
การเลี้ยงผึ้งชันโรงกำลังได้รับความสนใจจากเกษตรกรมากขึ้นนะคะเพราะว่าเป็นที่ต้องการของตลาด กำไรดีลงทุนน้อยนะคะ Blue Talk by โซรยาจามจุรี EP นี้เราจะไปพูดคุยกับนักวิชาการของมอ.ปัตตานีที่กำลังศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงผึ้งชันโรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้อาชีพนี้จะตอบโจทย์ในเรื่องของการสร้างรายได้ส่งเสริมสิ่งแวดล้อมได้อย่างไรติดตามได้จาก Blue Talk by โซรยาจามจุรีค่ะ สวัสดีค่ะ Blue Talk by โซรยาจามจุรีรายการพอดแคสต์จากรั้วสีบลู สำนักส่งเสริมและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานีหรือมอ.ปัตตานี EP นี้ เราจะพาทุกท่านนะคะไปติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจ เกี่ยวกับผึ้งชันโรงนะคะแมลงตัวจิ๋วและก็ตัวแจ๋วที่กำลังกลายเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่นะคะสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้แก่เกษตรกร ในบ้านเรานะคะรวมทั้งในจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกด้วยนะคะที่น่าสนใจมากกว่านั้นค่ะคือมีนักวิชาการจากมอ.ปัตตานีนะคะที่กำลังศึกษาวิจัยในเรื่องของการเลี้ยงผึ้งชันโรงนะคะในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทำยังไงที่จะให้ตอบโจทย์ทั้งในเชิงพาณิชย์นะคะรองรับตลาดที่กำลังเติบโตไปได้สวยแล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการเลี้ยงที่เป็นมิตรกับธรรมชาติด้วย EP นี้ค่ะเราจะไปพูดคุยกับ รองศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยโทดร.สิทธิศักดิ์จันทรัตน์นะคะท่านเป็นนักวิชาการชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แล้วก็ท่านยังเป็น ผู้อำนวยการของสำนักส่งเสริมและบริการวิชาการของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับผม
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงผึ้งชันโรงเป็นอาชีพนะคะอยากให้อาจารย์ได้แนะนำให้
ครับ
ผู้ฟังเนี่ยผู้ชมได้รู้จักกันก่อนว่าผึ้งโดยทั่วไปอะค่ะอาจารย์ ที่เราคุ้นเคยเนี่ยมันมีกี่ประเภทนะ
ครับ สำหรับผึ้งในประเทศไทยนะครับก็มีอยู่ประมาณ5ชนิดนะครับได้แก่ผึ้งหลวงผึ้งโพรงผึ้งมิ้มนะครับผึ้งม้ามแล้วก็ผึ้งพันธุ์นะครับโดย ผึ้งกลุ่มนี้ก็ส่วนใหญ่คือเป็นผึ้งที่มีเหล็กใน
อือฮึ
ครับแต่ว่าถ้าผึ้งที่เราอาจจะคุ้นหูนะครับ กันดีก็ได้อย่างเช่นผึ้งหลวงนะครับผึ้งชนิดก็จะมีขนาดใหญ่นะครับแต่ว่ามีนิสัยดุร้ายก็จะมักทำรังเนี่ยตามพื้นที่สูง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับผมแล้วก็ต่อมาคือผึ้งโพรงนะอันนี้ก็จะมีขนาดกลางครับ ในธรรมชาติก็จะทำรังด้วยการสร้างรวงผึ้งซ้อนกันในโพรง นะครับก็เป็นผึ้งชนิดที่มีการเลี้ยงเพาะเลี้ยงกันมากที่สุดนะครับแล้วก็นิยมเอาน้ำหวานนะครับผึ้งโพรงครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นผึ้งโพรงนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยที่คุ้นเคยกันนี้ก็คือผึ้งมิ้มนะครับผึ้งมิ้มก็จะมีขนาดเล็กที่สุดมีพฤติกรรมไม่ดุร้ายนะครับ
อืม ผึ้งโพรงนี้นะคะ อ่า
ก็จะชอบตอมพวกขนมหวานพวกอะไรเงี้ยถ้าเราทานพวกของหวานของอะไรก็จะเป็น
อืม
พวกผึ้งมิ้มเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็
ค่ะ
เขาเชื่อกันว่านะครับผึ้งมิ้มเนี่ยก็จะมีสรรพคุณของน้ำผึ้งทางยาเนี่ยค่อนข้างเยอะที่สุดแต่ว่าจะไม่ค่อยนิยมเลี้ยงเพราะว่ามันจะมีการย้ายรังโน่นนี่นั่นบ่อย
อืม
ดังนั้นที่เกษตรกรเลี้ยงส่วนใหญ่ตามฟาร์มตอนก็คือ
ผึ้งโพรง
ผึ้งโพรง นะครับแต่ถ้าเกษตรกรจะไปหาผึ้งตามป่านะส่วนใหญ่ก็คือเป็นผึ้งหลวงที่ทำรังใหญ่ๆเลยอยู่ตามต้นไม้อะไรในป่าอะไรประมาณนี้นะครับผม
อ๋อ อืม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 ค่ะ
ครับ <coughs> ก็
แล้วผึ้งชันโรงล่ะคะอาจารย์
สำหรับผึ้ง
ต่างยังไงจากผึ้งที่อาจารย์พูดไปเมื่อสักครู่
อย่างผึ้งที่พูดไปตะกี้5ชิ้นนั้นนะคือพวกนี้จะมีเหล็กใน
ค่ะ
ถ้ามันมาต่อยเราอย่างเงี้ยก็คือมันก็เอาเหล็กในมาต่อย
อืม ค่ะเจ็บ
ตัวเราเจ็บเลยฮะแต่ตัวผึ้งตายฮะ
<laughs> เจ็บเลยค่ะ อ๋อ
ตัวผึ้งก็จะตายเลย
อ๋อ
แต่สำหรับผึ้งชันโรงเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มผึ้งฮะแต่กลุ่มผึ้งชันโรงเนี่ยกลุ่มพวกนี้ก็จะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าไม่มีเหล็กใน
อืม
ดังนั้นวิธีการที่จะป้องกันตัวเองของเขาถ้ามีศัตรูหรืออะไรเงี้ยครับเข้ามาเนี่ยนะครับเขาก็จะกัด
งั้น ค่ะ อ่า
สังเกตดูถ้าเราเข้าไปใกล้ๆรังของผึ้งพวกนี้ครับแล้วก็สมมติไปแตะที่ปากทางเข้าเลยทั้งหลาย
ค่ะ อือฮึ
เขาก็จะลุมมาลุม
อ๋อ
กัดหัวอะไรที่เป็นสีดำๆเนี่ยฮะถ้าคุณสรยาใส่ชุดสีดำเข้าไปเนี่ย
อ๋อ อ่าฮะ
นะครับโอ้ยิ่งจะเป็นการหลอกล่อเขาให้เข้ามากัดนะครับเข้ามาทำร้ายเพื่อคือเป็นการป้องกันตัวเองของเขา
อ่า อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วกัดแต่มันไม่มีเหล็กในเหมือนกับผึ้งทั่วไปแล้วมันจะเป็นไงฮะอาจารย์คนที่โดนกัด
ไม่มีเหล็กใน ก็ไม่ คนที่โดนกัด ก็จะเจ็บหน่อยครับ
<laughs> เจ็บหน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ถ้าเป็นไซส์ขนาดใหญ่
อ๋อถ้าลุมกันหลายตัวเนอะ
ครับผม ถูกครับพวกนี้พอเป็นผึ้งงานก็คงมีการสื่อสารกันอยู่แล้วครับเขาก็จะมา
เจ็บหน่อย อ่า ค่ะ
ทีหนึ่งเขาไม่กลัวตายครับพวกนี้
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าถ้าเทียบเรื่องความปลอดภัยของคนเลี้ยงเนี่ย
<laughs> อ่า
ในกรณีที่เลี้ยงผึ้งชันโรงอันนี้ก็จะ
ครับ
safe กว่าปลอดภัยกว่า
ก็จะ safe ใช่ใช่
ใช่ไหมเจ็บตัวน้อยกว่า
เจ็บตัวน้อยกว่าครับ
ค่ะอาจารย์
แต่ปกติคือถ้าไม่ไปทำอะไรเขาก็จะไม่ทำร้ายเราอยู่แล้วครับพวกสัตว์พวกนี้
หรือเรารู้เทคนิควิธีเนาะ
ใช่
ซึ่งประเดี๋ยวเราก็จะ แนะนำกันเนาะ
ได้ครับ
ค่ะอาจารย์อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของผึ้งชันโรงทีนี้ผึ้งเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์
ครับ
ของระบบนิเวศใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
อันนี้แน่นอนอาจารย์ พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของผึ้งที่เราเห็นเนี่ยกับเรื่องระบบนิเวศ
ครับผมผึ้งนี้มีความสำคัญครับในธรรมชาตินะโดยระบบนิเวศที่พี่โสรยาได้พูดถึงนะครับเพราะว่าผึ้งเองเนี่ย
นิดหนึ่ง ค่ะ ค่ะ
คือเป็นแมลงที่ช่วยผสมเกสร
อ่า
เป็นแมลงที่ช่วยผสมเกสรนะครับทั้งในป่าที่ ต้นไม้พืชที่อยู่ในธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
นั่นคือเราก็ได้ประโยชน์อยู่แล้วแต่ที่เรานะครับคนหรือเกษตรกรได้รับผลประโยชน์ โดยส่วนใหญ่คือนะครับช่วยผสมพืชนะที่เป็นพืชเศรษฐกิจที่เขาเพาะปลูกอะไรเงี้ยฮะก็จะได้ผึ้งเนี่ยเป็นตัวช่วยผสมเกสรที่สำคัญ
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นต้นไม้ที่เขาแยกเพศอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ก็จะมีตัวผึ้งนะครับที่คอยช่วยผสมเกสรให้นะครับก็จะช่วยเพิ่มผลผลิตอะไรอย่างเงี้ยครับให้กับเกษตรกรได้
อืม อืม ค่ะ ค่ะอย่างนี้ใครที่มีสวน
นะครับ
ใช่ไหมที่เป็นสวนผักผลไม้อยู่แล้วใช่ไหมอย่างเป็นพืชเศรษฐกิจแถวบ้านเราก็พวก
ใช่ ใช่ ใช่ครับ อ่า ก็ได้รับประโยชน์ไปเลยนะ
ลองกองทุเรียนอะไรพวกเนี้ยได้หมดเลยใช่ไหมอาจารย์มังคุดอะไรเงี้ย
ถูกต้องครับผม ใช่ครับ อ่า
อ่า
ถูกต้องครับ
โอเค ค่ะทีนี้อย่างอาจารย์ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะอาจารย์ทำวิจัยเรื่องนี้ที่มาที่ไปของการทำวิจัยเรื่องนี้เป็นยังไงแล้วก็มีข้อค้นพบที่น่าสนใจอะไรบ้าง
ครับ ครับสำหรับงานวิจัยเรื่องชันโรงนะครับก็คือเป็นได้รับทุนมาจากวชนะครับคือสำนักงานวิจัยแห่งชาตินะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งตอนนั้นที่เขาเปิดรับทุนก็คือปี 2567 ที่ผ่านมาก็คือในปีงบประมาณนี้เองใช่
ค่ะ อ๋อเร็วๆนี้เองนะอาจารย์นะ
เป็นด้านสัตว์เศรษฐกิจครับผมก็จะเป็นกลุ่มเรื่องการลดความเสี่ยงและผลกระทบภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศต่อสัตว์เศรษฐกิจเพราะว่าผึ้งชันโรงก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจชนิดใหม่เนาะที่กำลังได้รับความสนใจในปัจจุบันนี้นะครับซึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวผึ้งเองถ้าสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมเปลี่ยน
อืม
นะครับก็มีผลต่อผึ้ง
ค่ะ
นะเพราะผึ้งก็จะเป็นอย่างที่บอกเป็น indicator หนึ่งนอกจากพวกสารเคมีพวกอะไรแล้วก็จะมีผลต่อเรื่องความร้อนเรื่องอะไรเงี้ยครับโดยเฉพาะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับช่วงปีนี้เนาะ
ค่ะ อ๋อ อืม
ก็คือเราที่ทราบกันนี้คือโออากาศค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
ร้อนมากนะครับร้อนมากใช่
ร้อนมากก่อนหน้านี้เนาะตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้ว
นะครับเท่าที่สอบถามเกษตรกรคือโอ้ผึ้งเขาเรียกว่ารังเนี่ยครับสูญเสียรังเนี่ยก็คือทิ้งรัง
อืม ค่ะ
ไปค่อนข้างเยอะมาก
เออเพิ่งทิ้งรัง
ใช่ครับเนื่องจาก
แล้วก็ไปหนีไป
ใช่ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่า
<laughs> ไม่อยู่เพราะมันร้อน
ความร้อนแล้วก็สภาพแวดล้อมตรงนั้นคือดอกไม้ครับมัน
<laughs> อ่า
ที่เขาต้องหากินเนี่ย
อื ม มันหายไปมันหมดไป
มันหายไปใช่
อ่าอืม
เพราะว่าผึ้ง โดยปกติเดี๋ยวต้องย้อนกลับไปนิดนึงก่อนว่า <coughs> ชันโรงเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่สาม ในประชากรของเขาก็จะมีอยู่3แบบเนาะก็มี3วรรณะ
อืมฮึ
นะครับก็คือเป็น เรียกนะเป็น นางพญา
อือฮึ
นะวันหน้านางพญา ตัวผู้แล้วก็ผึ้งงาน
ค่ะ
ในรังเนี่ยก็มีนางพญาแค่ตัวเดียว
อืม
นะครับแล้วก็จะมีตัวผู้ไม่กี่ตัวแต่ส่วนใหญ่ที่เจอก็คือผึ้งงาน
อืม
นะครับถ้าการย้ายรังเนี่ยก็แสดงว่าประชากร ในรังของเขาในบ้านของเขาเนี่ยแบบหนาแน่นมากเกิน
อืม
นะครับในนั้นก็จะมีลูกพวกลูกนางพญาตัวอ่อน
ค่ะ
นะพวกผึ้งงานเนี่ยก็ถ้าประชากรมันเต็มอย่างเงี้ยครับเขาจะไปมองหารังใหม่ละนะครับหรือบ้านหลังใหม่
อืม อืม
นั้นก็จะเอานางพญาเนี่ยนะครับ เขาจะไปสำรวจก่อนนะผึ้งงานไปสำรวจจากนั้นถ้าโอเคบ้านอะไรเหมาะสมเฟอร์นิเจอร์อะไรครบก็คือมีขี้ชันมีอะไรเงี้ยเขาจะเอานางพญาเนี่ยนะครับเข้าไปในกล่องใหม่
ค่ะ
แล้วก็ขยายรังแล้วก็ขยายเพิ่ม
อืม อืม อืม
ดังนั้นการที่เข้าไปในรังใหม่นะครับหรือบ้านใหม่เนี่ยเกษตรกรก็ข้อดีก็คือเขาก็ไม่ต้องไปหาขอนไม้แล้วก็สามารถเอารังเนี่ยครับที่ล่อเนี่ยเข้ามาใช้ได้เลย
อืม ค่ะ อืม
นะครับ ก็ต่อยอดได้จากนั้นคือก็สามารถขายจากตรงนี้ได้ด้วย
อืม
อะไรประมาณนี้ครับก็จะช่วยลดการตัดต้นไม้ช่วยลดโลกร้อนก็คือเป็นไปตามวัตถุประสงค์
ค่ะ อ่าฮะ อ่า
ที่วางไว้ตั้งแต่แรกครับผม
อ่าค่ะค่ะแล้วงานวิจัยของอาจารย์ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วข้อค้นพบที่สำคัญสำคัญเมื่อสักครู่อาจารย์ได้พูดบ้างแล้วนะมีอะไรที่จะเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ครับ ข้อค้นพบที่สำคัญนะครับก็คืออย่างที่บอกตอนต้นตะกี้ว่ายังไม่เคยมีใครคือชันโรงเนี่ยมีกลุ่มผู้วิจัยเนี่ยค่อนข้างน้อยนะ
อ๋อ
ครับทำกันน้อย
ทั้งที่เป็นสัตว์เศรษฐกิจเนาะอาจารย์นะที่ว่า
ทีนี้ ใช่ครับคือถ้าใน3จังหวัด คนที่ทำ ที่เป็นหลักๆก็คืออยู่ที่ราชภัฏยะลาก็คืออาจารย์
อืม
ชื่ออาจารย์อิสมาแอร์
ค่ะ
นะครับก็จะเป็น ที่บุกเบิกเรื่องนี้มา
อืม
นะครับแล้วก็อย่างที่มนลนะครับหรือมนราธิวาสก็จะมีอาจารย์ธนเศรษฐ์
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นกลุ่มที่ทำทางนราธิวาส
อืม
เนาะนะครับส่วนทางมอ.ปัตตานีเนี่ย
มอ
นะครับก็จะเป็นทีมงานวิจัยผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากอาจารย์อิสมาแอร์นี่แหละได้เข้ามาชวนทีมงานพวกผมก็ไปทำ
ค่ะ เอ่อ
เพราะอาจารย์ท่านได้ทุนบพท.กับ
ค่ะ
เรื่องชันโรงนะก็มีโอกาสได้เข้าไปร่วมทำงานวิจัยร่วมกับท่าน
อืม อืม
นะครับแต่พอนี้ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะมีโจทย์วิจัยอันหนึ่งที
อืม่
ทางอาจารย์อิสมาแอร์ยัง เขาเรียกว่าอาจจะยังไม่ได้มันยังไม่ได้ทำในส่วนนี้ก็เลยเอางานเนี่ยครับซึ่งเป็นค่อนข้างเป็นงานพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์นะทางชีววิทยาเนี่ยครับก็เอาเข้ามาลองขอทุนวิจัยดู
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะครับก็ปรากฏว่าทางแหล่งทุนก็คือก็อนุมัติให้
ค่ะ
นะครับก็ถือว่าเป็นคือเขาเองก็อยากได้นักวิจัยทางภาคใต้ที่จะมาทำงานวิจัยเรื่องชันโรงนะเพราะว่ากำลังเป็นที่นิยม
ค่ะ อืม
สูงมากทางนี้
ค่ะค่ะ
ประมาณนี้ครับ
ค่ะก็เลยเป็นที่มาที่อาจารย์ได้งานวิจัยชิ้นนี้นะคะ
ใช่
ค่ะแล้วจากการที่อาจารย์ทำวิจัยมา อาจารย์ดูแล้วเนี่ยในจังหวัดชายภาคใต้เราเนี่ยค่ะ มันมีอะไรที่มันแบบเหมาะสม มากกับการเลี้ยงผึ้งไหมคะคือถ้าเกษตรกรในพื้นที่เนี่ยมีอะไรที่มันเอื้อ
ครับ
ทำให้แบบมันเลี้ยงได้เลยแล้วก็ไปได้ดีอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ทางนี้ถือว่า3จังหวัดเนี่ยค่อนข้างมีความอุดมสมบูรณ์สูงมากนะ
อ่าค่ะ
ครับถ้าที่ลงพื้นที่นะครับจากงานวิจัยที่ไม่เกี่ยวข้องกับชันโรงนะ
อือฮึ
ค่อนข้างมีความอุดมสมบูรณ์สูงนะครับมีสวนผลไม้มี
ค่ะ อืม
ดอกไม้นานาพันธุ์นะครับก็เป็นพื้นที่ที่เหมาะ
ค่ะ
นะครับสำหรับเลี้ยงชันโรง
อือฮึ อือฮึ
นะครับโดยเฉพาะสายพันธุ์ตัวใหญ่ นะครับ เดี๋ยวขอย้อนกลับไปนิดนึงคืออย่างที่บอกชันโรงมี2กลุ่มนี่หลักๆเนาะกลุ่มสายพันธุ์ตัวเล็ก
อือฮึ
กับสายพันธุ์ตัวใหญ่แต่ที่นิยมเลี้ยงมากเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นสายพันธุ์ตัวเล็ก
ค่ะ ตัวเล็กอืม
นะครับเรียกรวมว่าสายพันธุ์ขนเงินแล้วกันนะครับที่
ขนเงินค่ะ
ขนเงินที่ค่อนข้างจะติดปากของเกษตรกรนะครับพวกนี้เลี้ยงง่ายฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
เลี้ยงง่ายเพราะว่าเขาก็จะทำรังได้ทุกที่
อืม
นะครับขอให้มีช่องมีรูมีอะไรเงี้ยนะครับได้ทุกวัสดุทุกสิ่งทุกอย่าง
อือฮึ อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่าเกษตรกรส่วนถ้าจะเลี้ยงตรงนี้ก็คือเขาต้องย้ายนะครับเข้ามาอยู่ในรังที่เป็นกล่องซะก่อน
อือฮึ
นะครับจึงสามารถที่จะควบคุมแล้วก็ทำน้ำหวานได้
อืม
นะครับ <coughs> ซึ่งถ้าเป็นของขนเงินเนี่ยรัง เวลาเขาจะเอาน้ำหวานเขาจะแยก partition เลยนะแยกส่วนนะครับส่วนที่เป็นน้ำหวานส่วนเกสร
อือฮึ อือฮึ
นะครับส่วนที่เป็นตัวอ่อนเอยอะไรเอย
อือฮึ
นะครับอยู่ ในกล่องเดียว
ในกล่องอือฮึ
ใช่งั้นเวลาเกษตรกรต้องการน้ำหวานก็จะตัดเฉพาะส่วนน้ำหวานเปิดกล่องตัดน้ำหวานแล้วก็เอาไปกรอง
อืม
นะครับแต่วิธีการมันคือไม่ต้องเหมือนกับผึ้งธรรมดาที่ต้องบีบนะ
ค่ะ อือฮึ
ครับบีบรังนะที่ว่าจะเอาน้ำผึ้งแต่ของเขาเนี่ยนะครับที่สอบถามเกษตรกรคือแค่วางไว้เฉยๆครับ
ค่ะ อ่า
ประมาณ 2-3 วันหรือคืนนึงเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันก็หยดออกมาจนหมดรังของมันเอง
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าเป็นกลุ่มตัวใหญ่นะครับกลุ่มผึ้งพันธุ์ตัวใหญ่เช่นอิตาม่าปากหมูอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ อือฮึ
พวกปากแต่ทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
<coughs> พวกนี้นะครับมันจะมีกระเปาะน้ำผึ้งกับกระเปาะเกสร
อือฮึ
เวลาเขาจะดูดน้ำผึ้งเนี่ยก็ต้องใช้เครื่อง suction เครื่องดูด
อืม
ดูดเข้าไปในถ้วยนะครับมันจะมีถ้วยน้ำหวานอยู่
อืม ค่ะ
ครับแต่ข้อเสียของทั้งสองชนิดคือเรื่องความชื้นนะครับที่เกษตรกรใน3จังหวัดกำลังเป็นปัญหาอยู่เพราะว่า
อืม
ถ้าสมมติตั้งไปนานๆนะครับมันเกิดแก๊สเกิดความชื้นอะไรอย่างนี้ได้ นะครับมันอนาคตถ้าเกิดใส่ขวดแก้วมีโอกาสระเบิดได้
อืม
นั้นเรื่องความชื้นเนี่ยก็ยังเป็นปัญหาของเกษตรกรที่
ค่ะ
ยังไม่มีเครื่องไล่ความชื้นที่ถูกส่งเสริมหรือถูกรัฐสนับสนุนตรงนี้อันนี้อาจจะเป็นงานต่อไป
อืม ค่ะ ค่ะ งานวิจัย
ใช่ครับ
<laughs> งานวิจัยเพราะถ้าเกิดว่าจะเป็นพืชเป็นสัตว์เศรษฐกิจแล้วใช่ไหมอาจารย์
ของทีมงานต่อเพื่อ ใช่ครับก็จะมีอีกหลายส่วนนะครับที่ยังขาดถ้าจะมีนักวิจัยเข้ามาเสริมเนาะแต่ว่าก็จะมีหน่วยงานอย่างที่บอกครับของทั้งมนลเองราชภัฏวิทยาลัยเองก็
ส่งเสริมเรื่องนี้ อ๋อ ค่ะ อืม
เขาพยายามเข้ามาช่วยตรงนี้นะครับเพื่อทำเพื่อเกษตรกรตรงนี้แหละมากเช่นกัน
ค่ะ พูดถึงคุณค่าอาจารย์ เนาะมันมีคุณค่าอาหารยังไงบ้าง
ครับ ของน้ำผึ้งชันโรงนะฮะ
น้ำผึ้งค่ะน้ำผึ้งและถ้าเทียบกับน้ำผึ้งทั่วไปน้ำผึ้งทั่วไปปกติ
น้ำผึ้งปกติ ถ้าผึ้งปกติทั่วไปเนี่ยเขาจะเก็บเกสรประมาณ 50% แล้วก็เก็บน้ำผึ้งก็คือ
อืม
50%เหมือนกัน
อืม
ดังนั้นผึ้งชันโรงเนี่ยไอ้20%เนี่ยนะครับเขาเก็บน้อยแต่ว่าคุณค่าทางอาหารสูงเพราะ อย่างผึ้งปกติเนี่ยผึ้งชันโรง เขาจะไม่ไปหาน้ำหวานที่เป็นพวกน้ำเชื่อมเลยนะโดยเฉพาะพันธุ์ตัวใหญ่นะครับอย่างเกษตรกรแต่ผมยังไม่เคยทำการทดลองนะแต่ว่าเกษตรกรเขาเคยทำการทดลองแล้วนะครับปรากฏว่าเขาลองเอาน้ำเชื่อมเนี่ยครับวางปุ๊บมันไม่มากิน
ค่ะ มันไม่กิน
แต่ถ้าพันธุ์ตัวเล็กมันอาจจะกินบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากแต่ถ้าเป็นผึ้งโพรงผึ้งมิ้มโดยทั่วไปเนี่ย
อ๋อ ค่ะ อืม
ก็เอาไปนะฮะ พวกน้ำเชื่อมเนี่ยก็เอาไปใส่รัง
อืม ค่ะ
ดังนั้นผึ้งชันโรงเนี่ยก็คือ
อืม
เท่าที่มีข้อมูลนะตอนนี้นะที่ทำการทดลองก็คือเขาจะไม่เอาน้ำหวานที่เอามาจาก
ค่ะค่ะ
น้ำเชื่อมหรือน้ำตาลนะครับที่อยู่ตามบ้านตามอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ดังนั้นคุณค่าก็คือได้มาจากน้ำหวานที่เป็นจากธรรมชาติเนี่ย
อืม
ผมอาจจะไม่ให้100%ก็ได้นะให้เป็น
ค่ะค่ะ
99.99% แล้วกัน
<laughs> ค่ะอาจารย์ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าจะมีคนที่สนใจ อยากจะเนี่ยค่ะยึดเป็นอาชีพนะอาจารย์
ครับ
อาจารย์ให้คำแนะนำหน่อยว่าต้อง อะไรยังไงบ้าง
ถ้ายึดเป็นอาชีพนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็
อืม หรือจะต้องไปเรียนรู้อบรมใช่ไหมคะที่ไหนยังไงอาจารย์แนะนำได้ไหมเพราะในรายการเราอาจจะไม่สามารถที่จะบอก
อืม อ่าใช่ครับ
ได้ทั้งหมดเนาะแต่ว่าเรามีแหล่งเรียนรู้เยอะ
ครับ เหมือนอย่างเฟซเพจ Facebook ที่ผมก็ติดตามนี่นะก็คือชันโรงประเทศไทยนะครับก็จะมีกลุ่ม
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ที่เขาเลี้ยง
ชื่อเพจอะไรนะคะอาจารย์
ชันโรงประเทศไทยนะครับประมาณ
ชันโรงประเทศไทย
<coughs> ใช่ครับ ก็จะมีกลุ่มเกษตรกรแล้วก็ทั่วประเทศเลยนะ
อืม
ครับใน3จังหวัดนี้ก็เยอะนะครับตรงนั้นก็จะมีการขายด้วยนะการขายทั้งน้ำผึ้งขายทั้งตัวผึ้งขายทั้งนางพญาอะไรเงี้ยขายรังคือครบทุกส่วนประกอบที่สามารถถ้าคนที่สนใจนะแต่ถ้าเป็นตัวผมแนะนำเนี่ยคุณก็ต้องดูพื้นที่ก่อนครับ
ค่ะ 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 อือฮึ อืม ค่ะ อืม
ถ้าเกษตรกรถ้าต้องการจะเลี้ยงนะครับชันโรงเนี่ยคุณต้องดูพื้นที่คุณก่อนว่าเหมาะสำหรับชันโรงชนิดไหน
อื
อย่างที่บอกถ้าพื้นที่ไม่ใช่เป็นภูเขา
ม
ไม่มีสวนผลไม้มีอะไรเงี้ยนะครับแนะนำให้เลี้ยงคือพวกขนเงินก่อนพันธุ์ตัวเล็กพวกนี้จะเลี้ยงง่ายฮะ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็น้ำผึ้งเนี่ยรสชาติก็คือค่อนข้าง ใก <coughs> ล้เคียงกับผึ้งโพรงเลย
ค่ะ
ก็คือค่อนข้างมีความหวาน
อือฮึ
อมเปรี้ยวนิดๆนะครับผมก็แนะนำให้เป็นขนเงินก่อนดีกว่าแต่ถ้าพื้นที่แบบมีสวนผลไม้มีภูเขามีแบบ
อือฮึ ค่ะ
อะไรเยอะพวกนี้ครับก็แนะนำเป็นพันธุ์ตัวใหญ่
อ่าฮะ
นะเพราะว่าจะได้ปริมาณน้ำผึ้งค่อนข้างเยอะ
อืม อืม
นะครับแล้วก็รสชาติค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะครับเมื่อเทียบกับ
ค่ะ
ผึ้งโพรงเพราะว่าไม่แน่ใจว่าพี่โสรยาเคยได้ลองชิมบ้างหรือยัง
อาชันโรง
ยังใช่ไหมฮะ
<laughs> ยังค่ะ
รสชาติเขาเป็นหวานอมเปรี้ยวฮะ
อ่าฮะ
เหมือนน้ำผึ้งใส่มะนาวอะครับ
อ่า
แต่เราไม่ต้องใส่มะนาว
จะเปรี้ยวมากกว่าขนเงินเหรอคะ
ใช่ครับกับเทียบกับทั้งขนเงินแล้วก็ตัวผึ้งโพรงหรือผึ้งหลวงอะไรทั้งหลายเนี่ย
ถ้าเทียบแล้ว อ๋อ โอเค
นะครับก็จะเป็นรสชาติเฉพาะ
ค่ะ
ของเขาเลย
เหมือนน้ำผึ้งใส่มะนาว
ใช่
มีความเปรี้ยวอยู่ด้วยนะ
ใช่ซึ่ง สำหรับบางท่านอ่ะอาจจะรู้สึกว่า อาจจะทานยากนิดนึงเพราะว่าอาจจะไปคุ้นชินกับ
อือฮึ
น้ำผึ้งปกติครับ
ค่ะ
ผึ้งโพรงผึ้งหลวงทั้งหลายเนี่ยหรือน้ำผึ้งเดือนห้า
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับดังนั้นถ้า ผู้ที่สนใจสมมติจะซื้อบริโภคเนาะก็คือแนะนำให้จากขนเงินก่อนพันธุ์ตัวเล็ก
อืมค่ะ
แล้วค่อยขยับมานี่แต่ว่าคุณค่าหรือและอันนี้แล้วแต่รสนิยมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ประมาณนั้นดังนั้นเกษตรกรแนะนำดีกว่าแนะนำให้เพราะว่ามันลงทุนเนี่ยค่อนข้าง อาจจะลงทุนช่วงแรกอะเยอะนิดนึง
ค่ะประมาณอาจารย์มีตัวเลขไหมสักเท่าไหร่ถ้าเกิดเราสนใจอยากจะลงทุนละ
อย่างเช่นถ้าเราต้องการซื้อลังของพันธุ์ตัวเล็กครับก็ขายอยู่ประมาณ800ถึงไม่เกิน2,000นะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ที่อยู่ในกล่องแล้วอะครับ
ต่อกล่อง
ต่อกล่องใช่
ต่อกล่องนะคะอาจารย์
ครับแต่ถ้าเป็นขอนเนี่ยลักษณะเป็นขอนไม้เนี่ยนะครับแต่ตัวเนี้ยพอเราทำวิจัยปุ๊บเราไม่ค่อยแนะนำ
อืม เราไม่ส่งเสริมละ
ไม่ค่อยส่งเสริมดีกว่า
<laughs> ไปตัดไม้ทำลายป่า
นะครับแต่ว่า ถ้าที่เขาในแวดวงเนี่ยเขาซื้อขายกันเนี่ยถ้าเป็นขอนของอิตาม่านะครับพันธุ์ตัวใหญ่ที่เขานิยมเลี้ยงในโซนสามจังหวัดอยู่ประมาณ2,000ถึง3,000
ค่ะ นี่ก็จะแพงขึ้น
บาท
อ๋อค่ะแพงขึ้น
นะครับแต่ถ้าเป็น ตัวใหญ่กว่าอิตาม่าอีกก็คือเป็นพันธุ์ปากหมูเขาเรียก
อ่าฮะ
นะครับผมก็ อยู่ที่ประมาณ3,000ถึง5,000 บาท
อ่า ค่ะอ่าราคาเป็นไงฮะอาจารย์
ได้ครับ โอ้ราคา
แรง <laughs> แล้วเมื่อเทียบ
บางคนอาจ จะตกใจกับ
เมื่อเทียบกับน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งโพรงเงี้ยฮะโอ้ราคาคนละเรื่องเลยฮะ
ผึ้งโพรงอาจารย์แพงกว่าเหรอฮะ โอ้แล้วทำไมราคาถึงสูงกว่าด้วยอาจารย์
ใช่ คืออาจจะเป็นเพราะที่ผมบอกไปเบื้องต้นก็คือเขาหาน้ำผึ้งแค่20%
อื
เนาะดังนั้นกว่าเขาจะได้น้ำผึ้งมาแล้วก็เต็มรังของเขาเนี่ย
ม ค่ะ
น่าจะค่อนข้างใช้เวลาแล้วก็อีกอย่างนึงก็อย่างที่บอกก็คือ
อืม
ได้จากธรรมชาติจริงๆนะ
ค่ะ
ครับคือเป็นการลงทุนน้อยแต่ว่าได้กำไรสูง
อืม
ผมมีข้อมูลนะครับของเกษตรกรเนาะ
ค่ะ
นะครับที่เป็นฟาร์มแห่งหนึ่งแล้วกันนะครับตั้งแต่เขาเริ่มต้นเลี้ยงอยู่ประมาณปี
ค่ะ ค่ะ ในบ้านเรานะอาจารย์นะ
ใช่ที่สามจังหวัดเลยฮะ
ข้อมูลที่อาจารย์ได้สามจังหวัด
ที่สามจังหวัดเลยครับผม เขาเริ่มเลี้ยงประมาณ62 63 ปีนั้นเขาได้
ค่ะ
ได้ตังค์จากการได้ ตังค์เนี่ยจากการเก็บน้ำผึ้งเนี่ยอยู่ประมาณ160,000นะครับ
เก็บน้ำผึ้งขาย อืม
160,000 บาทพอปี 64โอ้โหขยับไป670,000ฮะ
ค่ะ โอ้โหกระโดดเลย
กระโดดเลย
เออ
ปี65เป็น900,000
ค่ะ
แล้วก็ข้อมูลที่ผมลงพื้นที่นะตอนนั้นเนี่ยปี 66เดือนกันยานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ไป870,000แล้ว
อืม
งั้นถ้าครบปีเนี่ยผมว่าเห็นตัวเลขหลักล้าน
อาจจะหลักล้านอืม
ใช่
อาจารย์ขา ผลิตผลที่ได้เนี่ยนอกจากน้ำผึ้ง แล้วเขายังเอาน้ำผึ้งเนี่ยไปแปรรูปหรือไปทำอะไรในทางอุตสาหกรรมอะไรยังไงบ้าง
ได้ครับก็คือ
เช่นทำอะไรได้บ้างอาจารย์
ทางการแพทย์เนี่ยเขาก็เอาไปเป็นพวกผสมตัวยาโน่นนี่นั่นนะครับแล้วก็
อืม
นอกจากนี้พวกพ o พลิตอะไรทั้งหลายเนี่ยก็เอาไปเป็นทำเป็นสารล่อ
ค่ะ
นะครับก็เอาไปผสมสบู่อย่างน้ำผึ้งเอาไปผสมสบู่นู่นนั่นเนาะ
อืม
นะครับแล้วก็เอาไปใช้นะครับนอกจากที่จะแค่ตัวน้ำผึ้งน้ำผึ้งเองก็เอาไปแปรรูปผสมผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ได้หลากหลายครับเพราะว่าตัวน้ำผึ้งเองก็มีประโยชน์อย่างที่บอกอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นอกจากทานเข้าไปถ้า เราทำเป็นสบู่ลงผิวอะไรเงี้ยก็จะทำให้ผิวชุ่มชื้นหรืออะไรได้ดีขึ้นครับผม
อ่าฮะ อ่าฮะ อืมอืม เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงแหล่งเรียนรู้ ผ่านออนไลน์โซเชียลก็คือเพจชันโรงประเทศไทย
ครับ ครับ
นะคะอาจารย์จะแนะนำแหล่งอื่นอีกไหมฮะ รวมไปถึงแหล่งเรียนรู้ในพื้นที่
อ่า ครับอย่างที่เดี๋ยวขอ
ค่ะ
ย้อนไปนิดนึงที่ว่าขายใครขายที่ไหนอะไรเงี้ย
อือฮึอือฮึ
คือส่วนใหญ่เกษตรกรเนี่ยก็จะมีเพจอะไรของเขาอยู่ครับ
อ๋อขายผ่านเพจเลย
ที่ขาย ผ่านเพจตัวเองก็มี
อืม
นะครับส่วนใหญ่คือถามว่าหน้าร้านก็จะไม่ค่อยมี
ค่ะเดี๋ยวนี้
นะครับแต่ก็จะมีบางแบรนด์ตอนนี้ที่เขาจะมีแบรนด์ที่ทำอยู่แล้วก็มี
อือฮึอือฮึ
นะครับที่สามารถซื้อขายได้ตามท้องตลาดโดยทั่วไปตอนนี้ครับที่เริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี้สำหรับแหล่งเรียนรู้นะครับที่ทาง3จังหวัดเนี่ยที่จริงก็มีพื้นที่เยอะแยะเนาะนะครับแต่ว่าที่งานวิจัยที่ผมลงพื้นที่เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
4แหล่ง นะครับก็ค่อนข้างเป็นแหล่งที่สามารถเข้าไปศึกษาได้นะครับเกษตรกรที่เลี้ยงเนี่ยก็
ค่ะ อือฮึ
friendly อยู่ครับเขาก็
อือฮึ
เป็นเหมือนเป็นวิสาหกิจชุมชนของเขาอันแรกก็คือถ้าที่ปัตตานีก็คือที่ปานาเละ
ค่ะ อือฮึ
ก็จะมี น้องที่ดูแลคือชื่อน้องไซดีเนาะ
ค่ะ
นะครับคนนี้ใส่ดีมากเลยครับก็
อืม
สามารถเข้าไปเรียนรู้นะครับเป็นวิสาหกิจชุมชนที่ปานาเละ
ค่ะ อือฮึ
บ้านนาจาก
ค่ะ
นะครับ ที่นราธิวาสนี่เยอะหน่อย3ที่ นะครับก็จะมีที่ไพวันที่ตากใบ
อือฮึ ค่ะ
นะครับอันนี้จะเป็นกลุ่มพวกตัวเล็กนิดหนึ่งก็คือพันขนเงินนะครับ
อือฮึ ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีที่แว้ง นะฮะที่เทือกเขาคือซอและอีกอันที่หนึ่งก็คือที่ละแงะ นะครับก็สามารถเข้าไปเรียนรู้แลกเปลี่ยน นะครับได้นะครับรู้สึกว่าเกษตรกรก็นะยินดีอย่าง
อืม ค่ะ
ครับทีมงานพวกผมไปนี่คือยินดีต้อนรับ
อ่า
นะครับผมเพราะเข้าไปก็คือเราไม่ได้ไปเอาประโยชน์จากเขาแต่เราเอาความรู้ทางวิชาการ
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับไปให้เขาบวกกับที่เขามีอยู่แล้วด้วยครับก็คือเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กัน
ส่งเสริม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
และองค์ความรู้อันนี้ถ้าเราศึกษาวิจัยแล้วจะได้นำไปสู่การส่งเสริมการขยายผล
ใช่ ใช่ครับ
ต่อไปด้วย
ครับมันก็จะเป็นอะไรที่
นะคะ
มุมมองส่วนตัวคือน่าจะยั่งยืนเนาะลดการตัดต้นไม้นะครับส่งเสริมการปลูกพืชอาหาร
อืม ค่ะ อืม
นะครับอะไรพวกนี้ก็จะทำให้เกษตรกรเนี่ยรู้สึกว่า ลดการเบียดเบียนธรรมชาติ
อือฮึ
นะครับมากขึ้นนะแล้วก็พึ่งพาตนเอง
ค่ะ ค่ะ
ได้มากยิ่งขึ้น
ค่ะ งานวิจัยของอาจารย์จะเสร็จเมื่อไหร่ฮะ
น่าจะ กลางปีหน้าครับผม
อ่าค่ะ
ครับ
ก็ รอลุ้นนะคะเพราะว่า
รอลุ้น
คิดว่าผลการศึกษานะคะ
ครับ
จะน่าสนใจมาก
ใช่
นะคะแล้วก็อาจจะถือว่าเป็นอะไรที่มันบุกเบิกที่ยังไม่มีการศึกษาวิจัยมาก่อนด้วย
อ่า ครับ คือปลายทางของงานชิ้นนี้ก็จะมี2แบบนะครับก็คืออันแรกก็คือโอเคตีพิมพ์อยู่แล้วแหละ
ค่ะ
นะครับก็เป็น track ที่ทางวิชาการที่ต้องทำ
อือฮึ
อีก track หนึ่งก็คือเป็นก็เรียกเป็นอบรมเนาะ
ค่ะ
นะครับถ่ายทอดองค์ความรู้จากงานวิจัยให้กับเกษตรกร
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
นะครับก็ตรงนั้นก็ช่วยเพิ่มความรู้
ซึ่งอันนี้เดี๋ยวส่งต่อมาที่สำนักส่งเสริมเลย <laughs> ที่อาจารย์เป็นผู้อำนวยการอยู่ใช่ไหมคะเพราะว่าส่งเสริมเองก็มีหน้าที่ในการบริการวิชาการและเรามีการฝึกอบรมใช่ไหมคะให้กับเกษตรกรก็มีนะคะกลุ่มต่างๆนะคะอันนี้รับไม้ต่อได้เลยนะ
<laughs> ยินดี ใช่ ครับ ครับ ครับผม ก็เดี๋ยวอาจจะต้อง ได้เดี๋ยวอาจจะต้องเปิดรับสมัครลองดูครับว่า
<laughs> อ่าค่ะ
เผื่อมีผู้ที่สนใจเนาะนะครับอยากจะเข้ามาฟังหรืออะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นการเปิดอบรมแบบกว้างโดยทั่วไปนะครับนอกจากเกษตรกรที่เลี้ยงอยู่แล้วแล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับเดี๋ยวค่อยสื่อสารอีกทีหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะค่ะเราก็เราคอยนะคะงานวิจัยที่น่าสนใจกับข้อค้นพบที่น่าสนใจ
ครับ
นะคะของอาจารย์ซึ่งจะเป็นประโยชน์ทั้งในทางวิชาการแล้วก็จะเป็นประโยชน์ในแง่ของการส่งเสริมอาชีพส่งเสริมรายได้
ครับ
รักษาระบบนิเวศ
ใช่
นะคะของพื้นที่ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ
ยินดีครับ
ค่ะขอบคุณ รองศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยโทนะคะดร.สิทธิศักดิ์จันทรักษ์นะคะซึ่งเป็นนักวิชาการชีววิทยาของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและก็ผู้อำนวยการ
ครับ
ของสำนักส่งเสริมและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะวันนี้รายการของเรานะคะ Blue Talk by โซรยาจามจุรีต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ EP หน้านะคะเดี๋ยวติดตามกันค่ะแล้วก็ท่านที่รับชมแล้วนะคะมีข้อคอมเมนต์มีคำถามนะคะ ก็คอมเมนต์ ถามได้เลยนะคะแสดงความเห็นเพิ่มเติมได้เลยนะคะแลกเปลี่ยนกันได้เลยใต้เมนต์ข้างล่างคลิปนี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ